กล้ามเนื้อถึงจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก ก็เป็นกล้ามเนื้อส่วนที่สำคัญเพราะเขาคือ ความสวยงามนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องของเรานะคะ ถ้าเราทำแบบสม่ำเสมอนะคะทำซ้ำๆทำสม่ำเสมอกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะคะจะเริ่มมีมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ พุงของเราไม่ยื่นนะคะ ความสวยงามก็จะเกิดขึ้นได้พร้อมๆกับกล้ามเนื้อที่จะมาด้วยนะคะ ก็ให้สาวๆและคุณแม่บ้านทุกคนนะคะ keep going นะคะ ก็คือ ทำให้สม่ำเสมอนะคะ ให้เป็นประจำนะคะ และกล้ามเนื้อของเราจะจดจำกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องเริ่มมีมาเบาๆนะคะ ก็จะทำให้ พุงหมาน้อยหรือไขมันหน้าท้องของเราเริ่มลดลงไป วันละ สามถึงห้า นาทีนะคะ ก็เพิ่ม เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ วัยเราด้วยนะคะ มาวันนี้เรา จะ มา รักษามวลกล้ามเนื้อนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะทุกคนกล้ามเนื้อหน้าท้องมีส่วนสำคัญมากๆนะคะ ถ้ายิ่งเรา เกร็งได้มากเท่าไหร่นะคะ มีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ถึงจะเป็นมัดเล็กนะคะ ก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ สาวๆที่ไม่อยากให้พุงของเรายื่นนานนะคะ เกร็งขมิบเขมวนะคะ ใช้กล้ามเนื้อกระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะ แล้วพอมีกล้ามเนื้อนะคะ ระบบเผาผลาญ ของเราก็จะดีขึ้น กล้ามเนื้อก็จะช่วยเผาผลาญไขมันนะคะ เรามีหน้าที่แค่กระตุ้นนะคะ กระตุ้นและรักษากล้ามเนื้อนะคะ สามถึงห้า นาทีนะคะ ถ้าจะไม่มีเวลาจริงๆ สามถึงห้า นาที ก็ มีดีได้นะคะ เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ต่อต้านภูมิคุ้มกันนะคะ ให้เราทุกวันทุกวันแบบนี้นะคะ เป็นรูทีนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยามเย็นนะคะ ตะวันจะตกดินแล้ว ก็จะได้สูดอากาศที่ไงคะ ฟอกปอดไปด้วยนะคะ ก็ระยะเวลาสั้นๆ สามถึงห้า นาทีก็ มีสุขภาพดีนะคะ นี่อันนี้ก็จะรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้นั่นเองนะคะ มวลกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนสำคัญที่สุดค่ะ เอาไว้เผาผลาญนะคะ กล้ามเนื้อที่ดี ระบบเผาผลาญ ยิ่งจะดี กล้ามเนื้อเยอะระบบเผาผลาญก็จะยิ่งดีนะคะ อย่าเพิ่งล้มเลิก นะคะ ทำต่อทำต่อไปนะคะทำทุกวันทุกวันเดี๋ยวกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อจะจดจำนะคะพอเริ่มมีกล้ามเนื้อนะคะ ทุกอย่างจะโอเคดีหมดนะคะ จากวันแรกที่เราเล่นนะคะ ข้างๆเอวรู้สึกระบม หน้าท้องรู้สึกระบม เกร็งหมั่นเกร็งหน้าท้องนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มแรงต้านนะคะ ลดอาการปวดกล้ามเนื้อด้วยการเกร็งขมิบเขมวนะคะ แล้วก็ทำย้ำๆทำสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ กล้ามเนื้อก็จะเริ่มจดจำนะคะ โอเค อย่าลืมหาเวลาออกกำลังกายกันนะคะ สุขไหนจะเท่าสุขสุขภาพดีนะคะ ปรับก่อนเปลี่ยนนะคะ เสียเวลาอันน้อยนิด สามถึงห้า นาทีต่อวันนะคะ ก็จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เรานะคะ เราก็จะ ไม่ค่อยป่วยนะคะ ไม่ค่อยป่วยนะคะ ทุกอย่างก็จะเริ่มกลับมาดีขึ้นนะคะ แอนนี่ฝากทุกคนนะคะ กดคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ใครชอบ คลิปของแอนนี่นะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ว่า ใครชอบการออกกำลังกายบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันไว้ที่ใต้คลิปของแอนนี่นะคะ และก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอนนี่กด ติดตามนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจ และเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ ฝากแชร์ ฝากให้เพื่อนๆแชร์ เพื่อส่งต่อ ให้ ทุกคนได้รู้ว่าการออกกำลังกายนะคะ สามถึงห้า นาทีไม่ใช่เวลาที่ เอ่อเราอ้างไม่ได้นะคะ <laughs> ว่าฉันไม่มีเวลา สามถึงห้า นาทีก็มีดีที่ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดี ไม่มีขายในท้องตลาด อยากดูอยากมีสุขภาพดีต้องลงมือ ทำนะคะ สุขใดจะเท่าสุขสุขภาพ สวัสดีค่ะ